5 เคสคุณแม่ที่คุณลูกพามาดึงหน้าเพื่อย้อนวัยเป็นของขวัญวันแม่นะครับ เคสที่ 1 แม่เตียงย้อนวัยจัดเต็ม
คุณหมอเอิร์ธจริงใจแล้วก็ให้คำแนะนำที่ตรงจุดดึงหน้าดึงคอส่องกล้องแล้วก็ยกคิ้วตาบนตาล่างนะคะ หลังทำดูเด็กลงไป10 ปีเลยค่ะ
เคสที่ 2 แม่วันดีแก้ปัญหารอบดวงตา
เพราะว่าถ้าหมออื่นเนี่ยได้มั่นใจอันนี้เหมือนบอกว่าหมอเก่งก็ยกคิ้วตัดหนังใต้คิ้วรู้สึกมันจะเบาตาเลยอ่ะมันรู้สึกไปไหนมันจะมั่นใจตัวเองมากขึ้น
เคสที่ 3 แม่ต้อยดึงหน้าเป็นครั้งที่ 2
ไปปรึกษาอยู่ 2-3 ที่ค่ะ ไม่ทำให้ดูหน้าเราเขาก็บอกว่าเหมือนจะแก้ยากหลานก็แนะนำแล้วก็พามาค่ะ เจอคุณหมอเอิร์ธเป็นธรรมชาติและดูย้อนวัยมากๆเลยค่ะ
ที่ 4 นะครับ คุณวันทิพย์เคสผู้ใหญ่มาดึงหน้าย้อนวัย
มาเจอเคสที่ว่าผู้สูงอายุนี่แหละทำให้เราแบบจูงใจทำให้เราตัดสินใจง่ายขึ้นเลย มาให้ลูกสาวดูลูกสาวก็บอกแม่ที่นี่แหละอายุ 69 เหลือ 50 กว่าๆเองค่ะตอนนี้
เคสที่ 5 แม่ตุ๊กตาบินมาทำศัลยกรรม
ลูกสาวก็เลยชวนมาทำกับคุณหมอเอิร์ธที่ BLS เป็นมาอีกทีนึงทำศัลยกรรมรุ่งอีกวันกลับไปบ้านได้เลย ไม่ได้เป็นเรื่องยากเลยค่ะ หน้าดูสาวขึ้น หน้าดูอ่อนเยาว์ขึ้น อันนี้คือ feedback จริงๆนะ
มอบความอ่อนเยาว์เป็นของขวัญให้กับคุณแม่ อย่าลืมเข้ามาเจอกันนะครับ